หยิบมา หยิบมาให้น้องหน่อยค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเอาพี่เอาน้องเพชรเอาจ้าเอาน้องเพชรเอาจ้าเอาลูกจ้าเอาจ้าเอาก่อนเออ
เก่งจ้ะวะ
เออเออ อยากได้ เฮ้ย สำคัญ เห็นแล้ว ขอทำไงเอาลูกทำอ่าเอ้อ
ขอ เอ ย
อ๋อ ปูอ๋อปูเหรอลูกปูทะเลพูดก่อน ปูทะเล เว้ย เอาโอ้ยขอบคุณค่ะ
อึ๊บ เอ้ยเก่งจังเลยค่ะ
ลงมาแล้ว
อึ๊บ ขอบคุณค่ะ
ออกไหมลูกออกไหม ออกไหมลูกออกไหมออกโอเค
มะเขือ
เก่งค่ะ
มะเขือค่ะ
เขือ
เออมะ
ไม่ใช่เขีย
เขือ
เขือ พูดใหม่
มะเขือ อันนี้คือปลา
มะเขือ
เออ
นี่
เออ มะเขือ
หนูยังไม่ขี้เหรอหนูยังไม่ขี้หนูก็ยังไม่นอนเหรอลูก
มะเขือสีม่วง
กินปลากินปลาไหมลูก ปลา
มะเขือสีม่วง หนูกินแตงไหมคะ
ดู ดูก่อนดูยายปลาให้
ค่ะแตง
เออ ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนค่ะ ครับ เออ
เอานี่ไง
แม่เอาบ่นี่ <laughs> เปะแตงบ่เจียบเป็นบ่ลูก อ่ะ
ไปตักหัวมันไม่ได้ มันต้องกินตรงนี้มัน หมูเผ็ดไหมล่ะ เพราะว่าช้อนยายเผ็ดส้มตำไง หมูเผ็ดไหม มะเขือ
ค่ะ มะเขือ
พูดก่อนลูกมะเขือ
บัก
มะเขือมะเขือลูกมะเขือ อยู่นะไม่ยี่บีดิ
No
มาเบิ่งหนามาเบิ่งเสียว่าสันมา อุ้ยเสียมาใส่อยู่นี่ เสือมันเสีย ออก
อันนี้เอาไหมมะเขือ มะเขือค่ะ
ปลาค่ะ ปลาไหม ไม่เอา หนูกินปลาไหม